<coughs> ทำอะไรโยม ทำท่ามันนกจะบินไปได้ ดูสิดูสิ <laughs> อย่างนี้รู้อาตมารู้เข้าใจนะครับ ปัญหานี้นะครับนะเรียกว่ากระดูกเชิงกรานนะครับ กระดูกเชิงกรานก็คือตรงนี้นะฮะกระดูกเชิงกรานนะครับนะฮะนี่นะมันจะไปเลาะตรงนี้นะครับระหว่างสะโพกกับหัวเข่านะตอนช่วงขาตรงนี้ติดตรงนี้มันจะติดเอ็นนี้นะครับนะฮะหน้าขาตรงนี้นะครับจาก กระเพาะเรียกว่ากระเพาะปัสสาวะนะหรือว่าไอ้นกเขานะครับนะตรงนี้มันจะติดตรงนี้เอ็นเนี่ยติดเนี่ยมันทำให้ฉี่ไม่พุ่งฉี่กระปิดกระปอยนะสมรรถภาพทางเพศเสื่อมนะเรารู้ได้ไงครับลองเหยียดเท้าไปครับ แล้วดึงเท้าก็มาหาตัวนะดึงฝ่าเท้าชิดกันคู่กันคู่กันแล้วเขย่าดูนะ ถ้าคนที่สุขภาพนะฮะช่วงหัวหน้าขาไม่ดีเนี่ยหัวเข่าสองฝั่งเนี่ยมันจะสูงนะจะสูงลอยงั้นถ้าหัวเข่าลอยอย่างนี้นะครับถ้าลอยอย่างนี้นะสองข้างนะถ้าลอยอย่างนี้นะถ้าลอยอย่างนี้นะครับถ้าเป็นสามีเรานะครับนะ พยายามอย่าชงกาแฟให้กินนะแล้วก็เขียนใบหย่านะครับนะใส่กระเป๋าเวลาทะเลาะกันบ่อยๆรีบหย่าแล้วครับเพราะอีกไม่นานเขาจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตและสมรรถภาพทางเพศเสื่อมหมดแล้วครับนะถ้าเข่าลอยอย่างนี้นะแต่ถ้าเรายังรักเขาเนี่ยมีความเยื่อใยอาลัยอาวรณ์ทรัพย์สมบัติเขายังมีเพชรมีพลอยมีบ้านมีรถยนต์มีที่ดินนะครับเลี้ยงเอาไว้เลี้ยงเอาไว้ดูแลกันต่อไปครับไม่มีปัญหาครับเราก็สอนเขาทุบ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 ในช่องนี้นานแหละครับทุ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 บนะ ทุบแล้วเขย่าด้วยเขย่าเข่าด้วยนานแหละทุบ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 แล้วก็ดึงฝ่าเท้าเข้ามาดึงเข้ามา ดึงเข้ามาครับปีเสื้อขยับปีนะครับดึงดึงดึงเข้ามา แล้วก็ให้เขาก้มลงไปจูบที่ถึงไหม ถ้าถึงนะครับนะแล้วหัวเข่าลงกับพื้นนะฮะแนบในพื้นเนี่ยโอ้โหพวกนี้นะครับโยม <laughs> ยิ่งกว่าไวอาก้านะครับนะยิ่งกว่ากินหมามุ้ยนะครับแข็งแรงจริงๆนะครับสมรรถภาพทางเพศนะแต่ถ้าเราอยากจะช่วยเขาก็ไม่มีปัญหาครับสมมติมันไม่ลงไม่ลงทำไงครับไม่ลงขึ้นมานิดนึงนะถ้ามันไม่ลงปุ๊บเนี่ยเราก็ไปเหยียบนะฮะให้เขาบิดตัวไปด้านซ้ายนู้นบิดตรงนู้นบิดไปได้นะบิดไปครับเราก็ไปเหยียบมือผลักไปนะครับเหยียบอย่างเงี้ยนะเหยียบนะครับนะเหยียบลงไปครับอย่างนี้นะเหยียบลงไปฮะนวดไปนี้นวดหน้าขาอย่างนี้นะครับเหยียบเหยียบลงไปนะครับ แล้วก็สลับข้าง สลับข้างมาด้านขวาครับแล้วก็เหยียบมันกันเหยียบนะฮะเหยียบลงไปอย่างนี้นะเหยียบลงไปครับเหยียบลงไปครับแล้วให้เขาหมอบไปด้านหน้าตรงๆตรงๆนะฮะแล้วขึ้นไปเหยียบสองข้างนะครับอย่างนี้นะครับ <laughs> อย่างนี้ลงหมดเลยถ้าไม่ลงแล้วไม่รู้จะว่าไงครับอย่างนี้นิ่มหมดเลยครับนะถ้าอย่างนี้นะครับนะหน้าขาตรงนี้มันก็จะคลายตัวครับแล้วกระเพาะปัสสาวะก็จะ สบายตัวเขาก็จะฉี่ปี๊ดพุ่งยาวเป็นเม็ดเลยครับนะรับรองครับเราก็จะไม่เป็นโรคฉี่กระปิดกระปอยฉี่เรี่ยราดสมรรถภาพทางเพศก็จะแข็งแรงขึ้นทันตาเห็นนะครับเอาละครับนะ ถ้าแก้ปัญหาเรื่องกระดูกเชิงกรานนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเคล็ดลับนะ เคล็ดลับคือการนอนท่าเขียดทรมานครับ ดูนะครับ เขียดทรมาน เอาเท้ายันเลยครับ เท้ายัน เท้ายัน เนี่ยนอนไปเลย นอนตรงนี้ ดูนะครับ นั่นเห็นไหมครับนะ แล้วนอนไปท่านี้ครับ นี่ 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 นอนอย่างนี้ มือเกยคาง มือเกยคาง นั่นแหละครับ ถ้านอนในท่านี้ได้นะครับนะ ดูนะครับ ฝ่าเท้าขนานกับพื้น ยันอย่างนี้นะครับ นะ ขนานยันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ก้นนี่จะโด่งมาตรงนี้ แล้วเราขยับนะ ชกลม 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 ชกลมปุ๊บเนี่ย มันจะคลายตรงนี้ลงไปเห็นไหม แม่จริงๆ โยมเอ้ย ท่านี้นะครับ อย่าไปสอนใคร อย่าไปบอกใครนะ เพราะว่าไอ้เส้นประสาททั้งหมดนี้นะครับ ตั้งแต่นี่เลยหัวนะครับ ที่มันเอียงซ้ายเอียงขวา บิดซ้ายบิดขวาไม่เท่ากันเนี่ย ทำท่าเนี้ยมันจะดึงกลับเข้าที่หมดเลยนะ แล้วคนที่ขี้โรค คนเจ็บ คนป่วยนอนท่านี้จะหายหมดเลย เพราะเด็กที่เกิดมาเนี่ยเขาจะนอนแบบนี้ครับ แต่ถ้าท่านไปบอกใครแล้วนะครับนะ จะไปตัดโชคตัดลาภของคนอื่นเขา เพราะว่าท่านี้มีราคา 1 ล้านครับ ทั้งชีวิตเลยครับนะ ถ้าใครนอนท่านี้ได้นะครับ โอ้ย สุขภาพดี ไม่ต้องไปกินยา ไม่ต้องไปหาหมอเลยครับนะ อย่าไปบอกใครนะ ขอร้องนะครับ ห้ามบอก ห้ามไลค์ ห้ามแชร์ต่อนะครับ ถ้าท่านแชร์ต่อ ท่านได้กุศล 100,000 ถ้าท่านไม่แชร์ ท่านขาดทุนครับ